มาดูพี่น้องวันอาทิตย์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ไพ่ตัวตนขึ้นสี่เหรียญนั้น รู้สึกว่าจะขี้เหนียวในเรื่องของการเงินขึ้น รู้จักจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์ก็น่าจะเก็บเงินได้แล้วนะคะ พี่น้องนะส่วนในเรื่องของเจ็ดถ้วยขึ้นนั้นใน วันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่ามีโครงการที่จะนะคะที่จะทำนะคะอย่างเช่นจะหารายได้เสริมจะหาเงินเสริมด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่นะคะคิดหลายโปรเจกต์งานเหลือเกินฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ก็เอาเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะพี่น้องคะทำมันสักสักหนึ่งโครงการก่อนนะคะแล้วก็ยังไงแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีบริวารนะคอยนะคะ support อยู่นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ก็จะได้กังวลนะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานแก้ปัญหาหาหมอก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ทุกอย่างนั้นคลี่คลายไปในทางที่ดีนะถ้าสมมุติว่ามีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้ก็สามารถที่จะแกะแล้วก็แก้ได้แล้วนะคะอืมสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องวันอาทิตย์เองค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสี่นะคะเจ็ดห้าหกค่ะสี่เจ็ดห้าหกค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นหนึ่งไม้เท้านะคะเออไพ่ตัวตนขึ้นหนึ่งไม้เท้านั้นก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะเปิดกิจการใหม่นะหรือไม่ก็สอบงานติดนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะบางท่านก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะออกนอกพื้นที่อย่างเร่งด่วนประมาณนี้ใครที่ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะเนาะระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะเอออย่าอารมณ์ร้อนใจร้อนใจด่วนใจเร็วไม่ได้ด้วยนะคะและก็มองวิธีการหาเงินนะคะก็มีเงินกองอยู่จริงๆด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์เจ้าขาเนาะยังไงแล้วเนี่ยเรื่องของการเงินก็เด่นนะคะเรื่องของการงานก็เด่นในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อย่างเดียวนะคะพี่น้องคะตัดสินใจอะไรก็ต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะหรือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งสี่นะคะและก็ห้าเจ็ดค่ะหนึ่งสี่ห้าเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นนะ Wheel of Fortune นะคะชีวิตไม่อยู่กับที่ไม่อยู่นิ่งหรือไม่ก็เดินทางนะคะแถมนะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะอืมโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ในทุกเรื่องนะคะมีเกณฑ์เดินทางจริงๆด้วยนะคะอุดมสมบูรณ์มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะเพศหญิงนะเออดวงนารีอุปถัมภ์ส่วนในครอบครัวก็เยี่ยมนะคะยังคงที่จะ support ช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีนะคะและก็ครอบครัวนะคะค่อนข้างที่จะลงตัวอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะทั้งครอบครัวเลยนะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์สามเจ็ดค่ะหนึ่งศูนย์สามเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวัน นะคะจักรพรรดิขึ้นยังคงที่จะเป็น แม่ทัพพ่อทัพอยู่ควบคุมสถานการณ์ไม่ว่าจะในส่วนของกิจการการงานบริวารนะคะแล้วก็สำเร็จเป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายนะคะปรับเปลี่ยนเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอย่างเช่นเปลี่ยนในเรื่องที่อยู่อาศัยปรับเปลี่ยนในตำแหน่งงานนะอย่างนี้ก็เป็นไปในทางที่ดีทั้งหมดนั่นแหละค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางวันก็อาจจะมีการเซ็นพันธสัญญานะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องค่ะนะเออก่อนที่เราจะนะทำพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่นะคะมันจะทำให้เรานะเสียเปรียบได้นะผิดพลาดได้อย่างนั้นแล้วก็อาจจะคิดที่จะเดินทางหรือเดินทางก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะพักผ่อนไปด้วยในตัวอยากพักผ่อนนะคะหรือไม่ก็ พักผ่อนไปด้วยในตัวแล้วก็หาลูกค้าด้วยอะไรด้วยด้วยอารมณ์ดีมองโลกในแง่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะค่อนข้างที่จะคลี่คลายแล้วล่ะนะคะไพ่ออกในแนวนี้นะคะเริ่มที่จะดีนะคะปัญหาอุปสรรคก็มีน้อยแล้วนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสี่นะคะหนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์ค่ะสี่หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่าชัดเม้นอาจจะก่อนหน้านี้ตัดสินนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งละนะคะตัดสินสิ้นสุดเริ่มต้นใหม่นะคะและในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่คิดเอาไว้ในหัวนะคะอ่าก็จะประสบความสำเร็จนะคะเซนส์พิเศษแรงๆเวอร์ๆนี่อย่างนี้จะพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานระมัดระวังนะคะในเรื่องของการที่จะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะเออในบ้านในช่องในไซต์งานเหมือนกันนะในบ้านในช่องในที่ทำงานบริวารในที่ทำงานนะคะยังไงแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีเรื่องมีราวเราก็นิ่งๆกันนะคะพี่น้องคะนะคะไม่งั้นบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังเลยในวันพรุ่งนี้เนาะระมัดระวังนะยังไงแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อะนะคุณป้าหมอคิดว่าเป็นแบบนั้นเนื่องจากว่าขึ้นไพ่สติงนะคะแล้วก็ขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะคะเออยังไงแล้วเนี่ย ด้วยสติปัญญานะคะเราก็สามารถที่จะควบคุมเรื่องราวต่างๆได้นะคะในวันพรุ่งนี้เนาะเออเอาอย่างนั้นกันทีนี้นะคะเสริมนิดนึงนะคะไพ่ชัดเม้นขึ้นนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราประพฤติดีประพฤติชอบนะคะสัมมาอาชีพนะคะเป็นคนที่มีความรักความเมตตานะคะอืมเป็นคนที่ใจบุญนะคะ อ่าเทวดาก็จะอำนวยพรนะคะหรือไม่ก็ปัญหาอุปสรรคมีก็จะโดนปัดเป่านะคะหลีกเลี่ยงให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั่นเองค่ะนะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกิดจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะแล้วก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสองศูนย์นะคะเลขก็ หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งหกค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอ่าดีจังนะคะเข้าใจชีวิตศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองนะคะเออมีความสงบนะคะเดินทางสายกลางขึ้นพระนะคะให้พระทั้งสองใบเลยนะคะอ่าสมถะสมดุลรู้จักปล่อยวางเข้าใจชีวิตนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ละค่ะขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าเซนส์พิเศษแรงเวอร์นะคะอีกตัวหนึ่งก็คือระมัดระวังนะคะสุขภาพด้วยนะคะปวดหัวปวดไมเกรนนะคะความดันต่ำอย่างนี้พี่น้องคะอาจจะกำเริบได้เนาะใครมีโรคประจำตัวอยู่นะสำหรับแฮงแมนนะคะอ่าฉะนั้นแล้วในความตึงเครียดก็ย่อมมีในวันพรุ่งนี้เนาะแต่ไพ่พระขึ้นทั้งสองใบนั้นเนี่ยคิดว่าควบคุมตัวเองได้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขอ่าเซนส์เกิดจากเซนส์ของเรานะคะเกิดจากความฝันของเราก็ได้ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขห้าเก้านะคะเลขก็หนึ่งสองห้าเก้าหนึ่งสองค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นรอท่าทีรอจังหวะรอโอกาสนะคะที่จะขยับขยายในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นะคะและก็ในวันพรุ่งนี้นะคะดูว่าอารมณ์จะร้อนนะคะเออเหมือนเด็กๆนะคะอย่าเป็นเด็กดื้อนะคะอืมใจเย็นๆแล้วก็ในเรื่องงานนะคะบางท่านก็อาจจะเริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะนี่นะขยับขยายนะคะในส่วนของงานก็ได้เนี่ยและก็ยังมีพลังอยู่ค่ะและก็ได้ฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งละค่ะพี่น้องขานะพี่น้องวันศุกร์นะคะเช่นทำยอดขายถึงนะคะฉลองความสำเร็จนะคะฉลองมงคลสมรสร่วมแสดงความยินดีเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะกับบริวารหุ้นส่วนนะคะยังไงแล้วก็ระมัดระวังเรื่องเดียวค่ะคือเรื่องของอารมณ์ละค่ะนะเอาอย่างนั้นกัน ส่วนเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งสาม เก้าหนึ่ง หนึ่งสามค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์นั้นนะคะอ่าดีในส่วนของกิจการการงานนะคะดีในส่วนของหุ้นส่วนกัลยาณมิตรที่ดีนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้นะคะรอเงินอยู่ก็จะได้เงินค่ะพี่น้องค่ะนะคะรอเงินอยู่ก็จะได้เงินค่ะนะคะการเงินดีขึ้นนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะในส่วนของบริวารครอบครัวบุตรหลานก็โอเคอยู่ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันเสาร์โอเคและก็นะคะบางท่านก็อาจจะเป็นห่วงคนรักที่อยู่ไกลๆนะคะหรือไม่ก็อาจจะเดินทางก็ได้และเป็นห่วงคนข้างหลังประมาณนี้ก็อย่างที่แนะนำนะคะถ้าเรานะเอ่อไปแล้วดีนะคะไปแล้วมีงานทำมีเงินเพิ่มหรืออย่างไรนั้นก็ควรที่จะไปนะคะไม่ควรที่จะกังวลนะคะกับบุคคลที่อยู่ข้างหลังนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะ ถ้าถามในเรื่องของปัญหานะคะเอ่อในบางครั้ง ถ้ามีปัญหาอยู่หรือณขณะนี้มีปัญหาอยู่เขาบอกว่าพี่น้องวันเสาร์นั้นสามารถที่จะทิ้งปัญหาได้แล้วนะคะ นะทิ้งนะคะอ่าผันหลังนี่อย่างนี้นะคะได้แล้วอ่าประมาณนี้เลยค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขนะเกี่ยวข้องกับบริวารคนรักคนในครอบครัวของเรานะคะและก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสาม สี่ หก แปด สาม สี่ หก แปดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ